สวัสดีครับ
เอ่อแนะนำตัวไหมครับ
ได้เลย
อ๋อข้าวตังครับ
ครับเฟิร์สครับอ่ะพอเราเริ่มตรงกลางเนี่ย
เนี่ยมันก็เลยต้องงงแล้ว เอ๊ะทางไหนอ่ะผมก่อนก็ได้ครับ
อ่ะเอาทางซ้ายดีกว่า
สวัสดีครับผมlouis_thanawinครับ
สวัสดีครับผมนีโอไตรครับ
ครับ
ployphat ค่ะ
ภวินครับ
เอเจครับผม
ครับ
พูดถึงกระแสตอบรับของซีรีส์ของเราเนาะจนมันมาถึงวันนี้ละที่จะมีคนมาดูกับเราด้วยวัน
อืม
เออ
ครับ
วันศุกร์แห่งคาธกระแสกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับผม
เออเราอ่านทุก week ครับ
ใช่
กระแสตอบรับก็ทำให้ใจฟู
อ่า
อ่าครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
มีกำลังใจทำให้เราทำงานต่อ
ใช่ เพราะว่าเออเหมือนคนที่เขาดูเขาก็ feedback สิ่งดีๆ กลับมาให้เราอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็เลยรู้สึกแบบดีใจแล้วก็โอเคเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีไฟในการทำงานแล้วก็รู้สึก
ไม่ใช่ เราทำงานมาเหนื่อยแล้วเราเราพอเราได้ feedback อะไรแบบนี้กลับมาเรารู้สึกหายเหนื่อย
หายเหนื่อย รู้สึกว่าหายเหนื่อย
ขอบคุณนะครับ
ผมขอโทษนะครับที่ยังไม่รู้ใจเพื่อน
ครับผมครับ
ครับของเฟิร์สก็ feel ความรู้สึกใกล้เคียงกันเลยครับก็คือรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามพวกเราทั้งตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี นี้รู้สึกว่าทุก อี พี เนี่ยมีคนรับชมเพิ่มขึ้น มีคนคอยติดตามพวกเราเพิ่มขึ้น ก็พวกเรารู้สึกอิ่มเอมแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยครับยังไงก็ฝากติดตามจนถึงตอนจบเลยนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
กับคนอื่นนะคะเดินเดินเดินมาตรงกลางได้ลูก
ได้ครับ
เพื่อนเราพูดพร้อมกันเลย
อ่ะไป
อ่าได้สิ
เอาเลย
เราน่าจะความรู้สึกเดียวกัน
อ่าเป็นยังไง
เป็นยังไง
ฮะ
เป็นไงเพื่อนรู้สึกไง
ผมก่อนใช่ไหม
เชิญก่อน
ครับผมก็รู้สึกเอ่อดีใจมากๆครับผมแล้วก็
ครับ
วันนี้เป็นวันที่เราได้มาดูกับแฟนๆเป็นครั้งแรก
อืมพร้อมกัน
ก็รู้สึกดีใจมากๆเรียกว่าเราคอยแบบวันนี้มานานมากๆที่ว่า
ใช่
เราอยากจะดูพร้อมกันพร้อมกับแฟนๆอ่าเพราะว่ายังไงนะถ้าสมมติ
อืม อยากจะมีคนมากรี๊ดด้วยกัน
อ่า
จากฟินจิกมองว่าอยากจะมีคนกรี๊ดด้วยกัน
อืม
น้ำตาไหลด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่เราแบบอยากมี
อ่า ครับ
feeling นี้บางทีนะครับก็ดีใจมากๆที่วันนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เรียกว่าก็จะได้เห็นแฟนๆที่แบบเห็น feedback โดยตรงเลย
เห็นโดยตรง
ใช่ครับผม
ใช่ปกติเราก็อ่านในทวิตแค่ในทวิตเราก็ใจฟูแล้ว
อ่า
อืมถ้าได้ยินเสียงสดคงใจฟูมากกว่าเดิม
อ่าใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะได้แบบมาเจอแฟนๆ
อ๋อตื่นเต้นแค่ตอนสัมภาษณ์นี่
ตอนนี้ไม่ต้องตื่นเต้นไม่รอเจอแฟน
อ๋อเราเล่นนะครับแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเพราะเพราะเราก็ดีใจด้วยที่ได้มาดูพร้อมแฟนๆครับ
ครับผม
ครับ
โอ้โห
อ่ะเรียนเชิญ
ถ้าหนูคนเดียวจะตื่นเต้นมากๆสามคนดีกว่าค่ะ
อ่าเลย
เออนะครับ อ๋อได้
เจ๊ลูกจะต้องเกิดแล้วเพื่อน
ใจเย็นเพื่อน
มา
เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ ก็เอ่อรู้สึกตื่นเต้นครับผม แล้วก็รู้สึกดีใจด้วยครับที่แบบวันนี้เราได้แบบจะได้ดูพร้อมกับแฟนๆนะครับ แล้วก็รู้สึกแบบ ตื้นตันจริงๆครับ เพราะว่าเหมือนแบบว่าจากตอนแรกอะเราดูกระแสตอบรับอะครับ ก็ตอบรับแบบได้การตอบรับดีมากใช่ไหมครับ แล้วพอนี้เรามาดูกับแฟนๆเนี่ย ผมคิดว่าในโรงเนี่ยอาจจะแบบฟินกันแน่นอน ฟินไปพร้อมกับพวกเราแน่นอนครับผมก็เลยคิดว่ารู้สึกดีใจและตื่นเต้นจริงๆกัน
เชื่อเชื่อครับ
ก็จะ ตอนเนี้ยครับ
พอตื่นเต้นนี่อาการเป็นยังไงครับ
ก็ตื่นแล้วตื่นมาแล้วก็เต้นเอาขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เนาะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าก็จริง ๆ ก็ไม่เวลาแบบดูแล้วแบบมีเสียงกรี๊ดขึ้นมาแล้วก็แบบว่า ดีกว่าดูคนเดียวอ่ะอืมตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่นะ
ใช่ตื่นเต้นอยู่ยังพูดไม่ถูกเลย
ใช่ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ครับผม
ผู้หญิงหนึ่งเดียวของเราค่ะ
อย่างที่ทุกคนบอกค่ะ ตื่นเต้นค่ะที่เราจะอาจจะจะได้รับ feedback แบบใกล้ชิดอย่างนี้ก็เลยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ
รู้เลยรู้ทันทีเลย
ใช่เรายิ่งแบบว่าตอนที่เราดูทวิตเราทุกคนแบบว่าคอมเมนต์กันที่แบบจริงจังมากๆ ซึ่งทำให้เราประทับใจมากๆ เพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจทำงานชิ้นนี้อย่างเต็มที่ใช่
ครับ
อย่าง อี พี นี้ยังไม่มีใครได้แอบดูก่อนใช่ไหมคะ
ยังเลย
ยังไม่มี
ดู trailer มาเบาๆครับ
เหมือนกับทุกๆ คนเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็พวกเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ เพราะว่าเราถ่ายเลยตอนหกกันไปแล้ว
เรารู้สิเราถ่าย
จำไม่ได้
ตอนนี้เราถ่ายแล้วเหมือนการเรียนแหละ
อ๋อ
เรียนเสร็จก็คืนครู
โอเคโอเคโอเค
เห็นว่าแบบว่ามีมีคนได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
อ่ะ
อืม
ครับผม
อันนี้นะครับ
อ่าวน
อ่ะ
อ่าวนเราวน position กันดีกว่า วนใหม่
วนใหม่
เอ้าไอ้เจ๊
ครับผม พูดถึงเพลงใช่ไหมครับก็อ่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อน
รักกันรักกันรักกัน
อ่ารักกันรักกันนะอ่า
ครับผมก็เป็นเพลงที่เออเหมือนเป็นสไตล์ของเราครับ
อ่า
ใช่ใช่เพราะด้วยด้วยเมโลดี้ด้วยทำนองอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ได้พี่โตวงมือมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่เออมีส่วนร่วมในในเพลงครั้งนี้ เพราะว่าพวกเนื้อเพลงพวกสารของเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้ได้ได้คุยกับพี่โตด้วยครับ ว่าแบบเราอยากให้มันออกมาเป็น way ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ พอปล่อยออกไปก็หลาย ๆ คนชอบเราก็รู้สึกดีใจครับผม
เรียกว่ามันแฟนๆก็ชอบเนาะ feedback กลับมา
ครับ
ครับ
เพลงมันจะเป็นแบบ feel
ยังไงครับ
ล่องล่องลอยลอยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะ
ไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพ
feel ฟังฮะฟัง
สักสักท่อนสักท่อน
อืม
ร้องสดเลย
ไปเพื่อน
ไปเพื่อน
ไปหนึ่งสองสาม
กำลังกำลังคิดท่อนอยู่ครับเอาท่อนไหนดี
เอา
เอาท่อนฮุกท่อนฮุก
เบาๆแค่หนึ่งแค่หนึ่ง
กลัวหากฉันไม่ได้พูดไปคำนั้นข้างใน คงจะต้องเสียใจ
อ่า
ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่จะเป็นเพลงช้าๆคลอๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ครับ
ครับผม
ได้ยินเสียงข้าวตังร้องเพล
ชินครับ เพราะว่าจริงๆ อยู่ตั้งแต่เริ่มอัดเสียงครับ ก็จริงๆ ได้ยินเพลงนี้ตั้งแต่เวอร์ชัน demo จนมาเป็นเวอร์ชันที่ทุกคนได้ฟังครับ ก็รู้สึกว่ามันออกมาดีมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าไปช่วยเพิ่มยอดวิวกันด้วย เพราะว่านี่ก็เป็นเพลงที่สองของข้าวตังก็อยากให้ทุกคนช่วยกันปั่นยอดวิวครับเพื่อ feedback ที่ดีแล้วก็ข้าวตังจะได้มีเพลงออกมาอีกครับ
แต่ดีจริงๆนะครับเพราะว่าพี่เฟิร์สเนี่ยเปิดให้มาเปิดให้พวกเราดูก่อน
ใช่ใช่ใช่
มาเปิดให้พวกเราฟังก่อนที่ข้าวตังจะเดินมาเปิดอีกคือเขาภูมิใจมากจริงๆนะฮะ
อย่างน้อยผมยังนั่งอยู่หน้าห้องอัดเสียงไงครับ
อ่าโอเค
ครับผม
อะไรนะครับ
กำลังใจตลอดใช่ไหมคะ
เออครับ
มันก็เป็นความตื่นเต้นพอเรามีเพื่อนมาอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบคลายคลายความตื่นเต้น เพราะว่าตอนเราไปห้องอัดอย่างเงี้ยเราก็จะมีพี่โตใช่ไหมที่เป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยเราเพิ่งเคยเจอเขาครั้งแรกเราคุยกันผ่านเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ครับ ไลน์
เอ่อวิดีโอคอลอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่เราไม่เคยเจอเขาครับ แล้วก็มันก็เลยเกิดความตื่นเต้นเพื่อนก็ไปแบบทำให้เราคลายคลายคลายความตื่นเต้นลงไปได้ครับ
ใช่
ความตื่นเต้นเป็นความเครียดแทน
เออ
เพราะว่าผมพูดมากเกินไปครับ
พูดถึงผู้กำกับนิดนึงเนาะทำงานกันเป็นยังไงบ้าง
แซบครับ
ใช่แซบ
ให้นีโอเมาส์พี่ก๊อฟดีกว่า เพราะว่านีโอเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไร ลูกรักพี่ก๊อฟเลยดีกว่า
ลูกรักใช่
อ่ะไหนเมาส์พี่ก๊อฟหน่อยเร็วนีโอ
อ่ะ
จริงๆพี่ก๊อฟนี่ก็ผู้กำกับเป็นผู้กำกับที่หน้าใหม่
อ่า
หน้าใหม่ไฟแรง
ครับผม
ไม่ได้มีนัยยะอะไรนะ
ไม่มีไม่มีนัยยะ
เดินไปเดินไปตรงกลาง
แต่เจอกันอาทิตย์เดียวกลับมาเฮ้ยใครวะทำไมสวยมาก
แซวแล้ว
เออแต่สวยจริงๆ ตอนนี้
ใช่สวยมาก
มาก
พี่ก๊อฟสวยมากครับ
แล้วก็เป็นผู้กำกับที่ผมค่อนข้างคิดว่าเป็นผู้กำกับที่ให้อิสระการทำงาน
ใช่ใช่
แบบเราขายความคิดอะไรไปเขาก็
ซื้อหมด
ใช่เอาลงไปหมดเลย
ขายมุกอะไรไปคือพี่ก๊อฟซื้อของนีโอหมดเลย
ใช่ใช่รู้สึกว่าเป็นผู้กำกับที่ดีแล้วก็น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาสวยมากจริงๆนะฮะ แต่ให้รอดูกันรอดูกัน
มีใครเคยโดนพี่กอฟดุไหมใครโดนดุไหม
เอเจโดนไหม
โดนเหรอ
นีโอโดนไม่ใช่เหรอ
จริงๆพี่ก๊อฟไม่ค่อย
ใช่เหรอ
นีโอโดนไม่ใช่เหรอที่บอกอย่าโบกธงในห้องอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่มีคดีเดียวมีคดีเดียว
อ่าพอโบกธงเล่นในห้องแล้วก็กล้องรับเข้าไปตี
โบก คือต้องเล่าให้ฟังว่าประตูเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันมีหน้าต่างเล็กๆ
กระจกเป็น
กระจกกระจกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ซีนนั้นด้วยความที่เขารีบมากมันจะไม่ทันอยู่แล้วแสงจะหมดแล้วเหมือนตอนนั้นซีนที่เราต้องสามคนต้องเดินออกไปเดินออกไปจากห้องอะไรอย่างเงี้ย
ใส
ผมว่าไม่มีอะไรทำโบกธงเล่นดีกว่า แล้วเขาก็เสียงบองกลับมาเฮ้ยใครโบกธงวะ วางแทบไม่ทันนะฮะ แล้วก็ตะโกนเอเจโบกครับ
โดน
โดนโดนกันทั้งคู่ โดยรวมน่ารักครับ แล้วก็ไม่ค่อยโดนดุไม่ค่อยเป็นผู้กำกับที่ดุนะครับ
ใช่ใจดีมากครับพี่ก๊อฟน่ารักมาก
งานง่าย
ครับ
โอเคค่ะอยากให้อยากให้พูดถึงความเอ่อความรักจากแฟนๆที่มอบให้พวกเราเนาะให้กับพวกเราแล้วก็ทุกคนในซีรีส์เลย
อืม
ๆเอาเลยพี่
ส่งตัวแทนของหมู่บ้าน
ครับ
ไป
ให้พูดถึงแฟนๆที่แบบที่เขารักเรา ขนาดนี้แล้วก็จนมันมันทำให้มันมีวันนี้ได้
อืม
ฝากให้ดูซีรีส์เออ
ได้
ครับผมก็ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรจริงๆ นอกจากว่าขอบคุณมากๆที่ที่ที่เปิดใจมามารับดูซีรีส์ที่พวกเราเล่นกันนะครับก็พวกเราตั้งใจกันทำงานมากได้รับ
ใช่ครับ
feedback ดีๆมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก appreciate แหละ แล้วก็อยากฝากทุกคนนะครับติดตามกันต่อ เพราะว่ายังมีอะไรให้เรารับชมอีกเยอะใช่ครับ แล้วก็เออ
จริงๆเนี่ยมันเพิ่งมาถึงกลางเรื่องครับ แต่ว่ากลางเรื่องเนี่ยปมประเด็นมันก็ค่อนข้างเข้มข้นแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้มันจะเข้มข้นกว่านี้แน่นอน
ครับ
อืมมันจะมีอะไรอีกหลังจากนี้ที่
มีอีก
แบบอะไรที่เพราะก่อนหน้านี้มันก็ซีรีส์เราก็เป็นเหมือนเป็นตัวแทนบอกต่ออะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่างเนาะ
ใช่ครับ จริง ๆ มีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้ครับสำหรับ part ครึ่งเรื่องหลัง
ครับ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่คอย support พวกเราทุกคนแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ครับก็
ครับ
อย่างที่ข้าวตังบอกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานกันมาก แล้วพอ feedback มันออกมา เห็นผลว่าทุกคนชื่นชอบ ทุกคนมีข้อติชม
อืม
เราก็รู้สึก happy แล้วก็มีไฟในการทำงานต่อ
ใช่
บางครั้งมันเหมือนช่วยกับทำให้เราที่รู้สึกแย่เหนื่อยล้าจากการทำงานมันกลับรู้สึกดีขึ้นมา แล้วก็มีไฟในการทำงานต่อ
อืมใช่
ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าเขาเป็นพลังใจที่ดีให้เรา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เวลาเขาพูดว่าเป็นวันศุกร์แห่งคาธเรารู้สึกยังไงบ้าง
มันแบบ
โอ้
มันแบบโอ้ครับคำแรกที่โอ้อ่า
อ่าโอ้มันเรารู้สึกเออ
เหมือนแฟนๆรอเนาะ
เออเหมือนแฟนๆรอรู้สึกพิเศษเนาะรู้สึกแบบ
เฮ้ยรอจะให้วันศุกร์นี้มันกลับมาอีกครั้งเลยแบบดูซีรีส์
อืม ใช่เหมือนแบบทุกคนรอวันศุกร์เพื่อจะ
เพื่อจะมาดูซีรีส์เรื่องนี้
อ่าเหมือนว่าเราเหมือนเออเหมือนเรารอวันศุกร์เพื่อจะแบบเอ้ยได้หยุดจากการทำงานสักทีได้ผ่อนคลายสักทีอะไรเงี้ยแบบแฟนๆก็รอวันศุกร์เพื่อจะได้ดูเรื่องคาธอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบโอ้ดีจังแบบมีคนรอดูแล้วก็มาดูไปพร้อมกันอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่
เรียกว่าวันนี้เราจะได้เห็น feedback ของวันศุกร์แห่งคาธเต็มๆละ
เต็มๆเลยครับวันนี้
ครับ
ผมแอบตื่นเต้นครับ
รอดูครับจริง ๆ มีเซอร์ไพรส์ด้วยมีเซอร์ไพรส์แบบ
โอ้ยอย่าเพิ่งไปบอกเขาหมดสิ
อ๋อเหรอ ครับผมก็ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
ไม่รู้เลย
ครับ
ได้ครับอ่ะให้นีโอหลุยฝากครับ
โอเคได้อ่ะงั้นเวียนเวียนก่อน
ทำงานหน่อยเพื่อนทำงานหน่อยทำงานหน่อย
ผมชอบมากเลยครับการเวียนเนี่ย
ก็นะครับก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องคาธด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์ทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ และย้อนหลังได้ทางไหนครับคุณหลุย
ทางวิวครับผมสี่ทุ่มครึ่งครับ
ครับ
ครับ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
นะครับขอบคุณครับ
ครับ